เบิ้งแผนกตำเนี่ย
แร่ ถ่ายเต็มหม้อไหม
ถ่ายเอาแต่หม้อ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินสาวพิมพ์สาวพร
เฮ็ดแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
โอ้ แต่แซ่บหลาย
สุดยอด
แกงหน่อไม้
โฟกัสโฟกัสเรื่องแกงหน่อไม้เนี่ย
สาวพรเฮ็ดหยังสาวพร
ตำบักรุงค่ะ
มาเด้อมากินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนำสาวพรมานี่สาวพรกับสาวพิมพ์ ตาแซ่บหลายตาแซ่บหลาย
เบิง เบิง เบิง
ว้าว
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 โอ้ ไกลเกิน
เดี๋ยวเอาผักผักใส่แล้วแล้วค่อย
อืมสุดยอด
เอาผักหอมใส่แล้วอ่ะ
ยัง เอาผักเหม็นใส
ผักหอม่ผักหอมบ่มีเหม็น
เออผักหอมใส่
ผักหอม ว้าว
โอ้ย บ่ไหวละน้ำลาย
เข้ากับน้ำลาย
น้ำลายออกแล้วหิวข้าว
จับกล้องสิก็น้ำลายไหล น้ำยายใหญ่
น้ำลายไหลย้อย
มื้อนี้สาวพิมพ์สาวพรแกงหน่อไม้ตำหมักหุ่ง
ผู้ใดอยู่ใกล้กับมากินนำได้เด้อ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มากินนำได้เด้อ
ตอนปลาแดกยั่วๆจ้า ใส่ตอนปลาแดกเลย
ยั่วๆจ้า
อีกใส่ตอน ถ้าอยากซีกตอนปลาแดกมาซีกนำได้เด้อ
หอม
ฟังอหย่าง
หอมผักกาด
ตายแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ตายแล้วแกงหน่อไม้
สีมาละ รสชาติก็มา
อืมกินเริ่มมาแล้วบัดนี้
นัวแล้วได้บ่ะ
อืมนัวเล็บเลย
อำลามือได
กินอ้อกแล้วกินออกแล้วมาทางนี้ซะ จังเห็นหน้า เห็นหน้าคนแกง
คนแกง
ผู้สาวแกงหน่อไม้
ขายได้เลยนะ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมือ หลุดลงไปแกงใส่แกงหน่อไม้วะตายห่า
โอ้คักหลายคักหลาย
ตาย
พอดีเลยพอดีเลย
ตายเป็นตาย
ว้าว
ช่วยทำมาหากินนะน่ะ
แกงหน่อไม้ เบื้องหน้าคนเฮ็ดโอ้ตั้งใจขนาดเลย สุดยอด
เอาใจเห็ด
คนวะคนหรือว่า
คนคนคน เป็นตาแซ่บบอ
จะแซ่บ รับประกันความแซ่บเบื้องนี้ก็โฮแล้วนี่อืม
สามนาทีพอเนาะ
พอแล้ว
เด้อสมา
บ๊ายบาย ไว้ขวงขวงขวง
เป็นคนดีๆบ่มากเนาะเป็นคนคงขวาง
ไอเชียงขวางเนาะ
ไปเลยไปลองกัน
สิบีบมะนาวใส่นะจ๊ะ
ใส่หมักนาว
รอลุ้น
เบื้องหน้าคนต่ำเนี่ยโอ้ยน่ะมึงตำตำหุ่งตำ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 บักหุ่ง
ยั่ว
เบิ่งก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ
ๆคนตำเป็น
ตำเป็นเด้แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นดังใจ แต่ว่าผ่านมาบ่เคยตกฝีมือ
ตำบักหุ่งยั่วๆจ้า
แซ่บๆจ้า
ตอนปลาแดกเลยเด้อ
มีทุกรสชาติยกเว้นรสชาติที่ดี
<laughs>
ตอนตำกัน
ฝ่ายนี้ก็แกงหน่อไม้เนาะ
หัวง่าย
ยังแกงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม
อื้อหือ
อื ม
กินอย่างคือว่ามันเหม็น
<laughs> เขาว่าหอม
รสแกขี้เหงื่อกายว่าคือเหม็นน่ะ
พูดพูดซะแบบ
มันยังได้กัดอยู่ แต่เขาว่าน่าจะโอเคมันเป็นเป็นตอน
เสร็จแล้ว
ซิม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 
โอ้สีมันงามแท้
เราจะซิมดู
ซิมอะไรก็ได้มือบ่ว่าง
จะซิมแล้วนะ
เดี๋ยวให้สะพอนตักใส่จาน
ซิมแล้วพันละยายนี่เด้อ เป็นจังไหนสาวพรรสชาติ
อูมามิ
อูมามิเป็นว่า
คนเฮานี่จะยาก
ปลาส้มๆเผ็ดๆนัวๆเค็มๆ
พอดีถ่ายคลิปแล้วพอดีอิ่ม อิ่มอายมัน
แล้วแล้ว
สะพอนตักใส่จาน
เอาอย่าลืมอ่าซื้อเกลือกาเกียนบ้านเวิร์นคำไปใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือกากิน
กลางหัวเขียน
หัวเกียนวะ
หัวเขียน
งัวเกียนเนาะกางัวเกียนว่าซั่นเว้าผิด
งัวเกียน เบิร์นคำเด้อตาเบิร์นคำนะ
บ้านเวิร์นคำ เกลือดีมีคุณภาพเนาะเกลือบ้านเวิร์นคำเกลือกาเกียน
ใส่หลายเค็มหลายใส่น้อยเค็มน้อย
ใส่หลายเค็มหลายใส่หน่อยเค็มหน่อย บ่ใส่เลยก็คือบ่เค็มเลย
ตืดๆเสร็จแล้ว
โอ้โห
เราจะไปวางที่โต๊ะแล้วนะคะ
ว้าว เตรียมไปวางที่โต๊ะแล้วนะจ๊ะเตรียมเอานี่วะ
ตัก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 หีแล้วหีแล้ว
วาดเลย
อันนี้ก็คือส้มผัก
มาวะมาแบ่งกันมัน
อันนี้ก็คือตำหมากฮุง
มาอีกแล้วเด้อ
อันนี้คือ
มาปะ
แกงหน่อไม้
มามาปะ
อันนี้ก็แกงหน่อไม้
เออตักใส่นี่ให้นะ
สำเร็จแล้วจ้า
กินกันแบบตัวเนาะกินตอนบ้านได้แกงมา
ยั่วๆคน คนทากินแซ่บบ่แซ่บบ่
ยังไม่ได้ชิม เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
แซ่บ
ขออนุญาตกินก่อนมานี่